ทำเสร็จแล้วจะได้กินเบียร์ปะ
ไม่กินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะไปกินทำไม
อยากกินเบียร์
ก็เสร็จแล้วค่อยกินเบียร์
ก็ใช่ไงก็ก็ทำเสร็จแล้วค่อยกินเบียร์
เออโอเค
โอเคงั้นสวัสดีครับผมโก๊ะตี๋มิตซู JMC นะครับผมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับ จิ <laughs> ช่วย <laughs> วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับ Xpander คออ่า X ไม่เอาเลยเอาใหม่เลยไอ้เย้ย
อันนี้ดีอันนี้ดีแล้ว เอาอันนี้ดีแล้ว
วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับ XPANDER GT ที่แต่งเต็มคันแล้วนะครับเตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันเสาร์นี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้แต่งเต็มออกมาแล้วจะดูสวยแค่ไหนนะครับมาเชิญชมเลยครับ
อ่า
โอเคอันดับแรกครับตัวอักษรด้านหน้าครับผมอ่าเป็น Xpander นะครับซึ่งเราเลือกเป็นสีดำเพื่อตัดกับสีขาวมุกของตัวรถนะครับก็ทำให้รถดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม ถัดมานะครับจากด้านหน้าครับมาเป็นด้านล่าง
ด้านล่างด้านล่างมีเสียงรถด้วย
ด้านล่าง ด้านล่างมีเสียงรถนิดนึงด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นชุดแต่ง Sport Rider นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีคลิปแดงแบบนี้นะครับจะทำให้รถนั้นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นมาพร้อมไฟ daylight นี่ครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยอ่าอันนี้เราก็แถมเข้าไปให้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้ <coughs> ไฟหน้า อ่าอันนี้เป็นไฟหรี่นะครับตรงนี้เป็นไฟหรี่อันนี้ไฟหน้าแล้วก็มีไฟ daylight ด้วยมีทั้งหมดสามไฟเลยนะครับยังไงคนที่อยู่ด้านหน้าเราเห็นเราแน่นอนนะครับ <laughs> ไม่เห็นก็ <laughs> ไม่เห็นก็แปลกเลยครับผมแสดงว่าเขาไม่ได้มองเรานะครับโอเคถัดมาด้านข้างนะครับล้อแม็กเป็นแม็กขอบสิบหกดำปัดเงาแบบนี้นะครับ อืมก็จะทำให้รถนั้นดู อ่าสวยมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า เขามีทั้งสีดำและสีอ่าสีโครเมียมคล้ายๆแบบนี้นะครับซึ่งจะตอบรับกับกระจังหน้าด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างแบบนี้นะครับพร้อมกับอ่าคลิปสีแดงนะครับทำให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนี่ เดี๋ยวผมพาผมมาชม
นี่ คิ้วอะคิ้วอะคิ้ว
คิ้วอยู่นี่
อ๋อคิ้วอยู่นี่
คิ้วกันศาสตร์ครับผมอันนี้ก็เพิ่มโง่เฮงให้กับรถนะครับให้รถนั้นดูสวยมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถกันฝนได้ด้วย
ดีจริงเลยครับของแถม
ของก็ดี สุดยอดแล้ว พูดได้หาว่าคุย
เอ่อคุยซะหน่อย
อ่ะ มาต่อมาครับผมนี่ครับชุดแต่งด้านหลังของ Sport Rider นะครับก็จะอ่ามีไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็จะเขียนว่าข้างข้างหลังจะเขียนว่า Sport Rider นะครับก็มีขีดแดงแบบนี้อ่าทำให้รถนั้นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมดสี่จุด
ไหนนี่หนึ่ง
นี่ นี่สอง สาม สี่ไอ้สี่อยู่นี่ <laughs> ไม่ใช่อ่าสี่อยู่
นับซ้ำนับซ้ำ
อ่านับซ้ำอ่ะและสี่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็อ่าจุดที่สี่เนี่ยเป็นจุดสำคัญเพราะว่ามันจะ มันเป็นมุมรถผมมันเป็นมุมรถพอดีนะครับเวลาที่เราถอย จอดในช่องที่มันแคบๆนะครับตรงนี้ก็จะมีรัศมีที่กว้างพอนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมพามารีวิวด้านไหนด้านไหน ต้องมาดูด้านไหนก่อนฟับ
อืมอวดด้านในซะหน่อยครับ
นี่ ผ้ายางเข้ารูปกระดุมดำด้ายแดงแบบนี้ครับผมปูให้เต็มคันแบบนี้เลยนะครับ
อ่าฮะ
นี่แล้ว
ประโยชน์คืออะไรครับ
ประโยชน์ของผ้ายางเข้ารูปกระดุม แบบนี้นะครับก็ <coughs> จะช่วย ประโยชน์ของเขาคือหนึ่งเลยครับความสวย
อ่า
อ่าสองเนี่ยเราสามารถวางของข้างบนนี้ได้เลยนะครับเพราะมันเป็นอ่าเป็นผ้ายางนะครับวางของทับไปได้เลยหรือจะปูนอนก็ได้ อืม
โอ้ประโยชน์ประโยชน์
ประโยชน์ไหม
ประโยชน์ครับโอเคไฟท้ายเป็นไงครับรุ่นนี้
ไฟท้ายเป็นกระทิงครับผมผมบอกเลยนี่ นี่ครับ
ไหนให้ดูให้ดูมุมกระทิง
อ่าให้ดูมุมกระทิงหน่อย
ไหนเอาแล้วท่านี่คือเขาแล้วหัวกระทิงอยู่ไหนอ่ะ
นี่คุณต้องอันนี้คือหน้าครับนี่คือหน้ากระทิง
อ๋อนี่คือหน้า
นี่อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้
อ่าไหนก็ลองมายืนอยู่ตรงกลางไง
มันเป็นอย่างนี้ นี่ มันเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นงี้นี่เองอันนี้เหมือนควาย
นี่อันนี้นี่คือ นี่คือปาก
อ๋อ
ปากกระทิงสังเกตดีๆครับมันจะเหมือนกระทิงอ่าเวลาที่มีคนอื่นขับตาม
อ๋อ
รถเราเนี่ยเขาจะเฮ้ยรถรุ่นนี้อะไรวะ เออรถรุ่นนี้รุ่นอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะดู
อ่ารุ่นกระทิง
ก็จะดูทำให้รถเนี่ยเราดูแบบเฮ้ยเป็นที่สนใจของคนรอบข้าง
อืม
เออคือ ขับตามเลยขับตามจนหลงบ้านเลย
อืมนี่มันวิเศษจริงๆรถรุ่นนี้
ตุยจริงๆ <laughs> ไปเดี๋ยวผมพาชมด้านใน ฟับ นี่กระโดดขึ้นไปเลยครับฟึบ แล้วกดนี่เลยนี่
ไอ้ยานี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือหน้าจอเพดานนะครับขนาดสิบสี่นิ้วซึ่งบอกเลยว่าแม็กซิมัม ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วใหญ่กว่านี้ต้องติดบนหลังคาแล้วครับผม <laughs> เพราะอันนี้คือผมเล่นเต็มพื้นที่แน่นอน
อ่า
นะครับก็จะเป็นระบบอ่าจะมีระบบ Smooth and Slide ให้ด้วย ฟึบนี
อ่าแล้วหน้าจอ่ที่ใหญ่กว่าปกติประโยชน์ของเขาคืออะไรครับ
ใหญ่กว่าปกติ
อ่าคือปกติเนี่ยที่เห็นเนี่ยเขาแถมกันสิบนิ้ว
ครับผม
อ่าแต่สิบสี่นิ้วเนี่ยประโยชน์ของเขาคืออะไรครับ
โอ้ดูกันเต็มตาเลยนะครับ
อ่า
เหมือนเรานั่งดูโรงหนังย่อมๆเลยในนี้อ่าก็คือเป็นจอที่ขนาดใหญ่แล้วก็ทำให้เราแบบว่าเอ่อดื่มด่ำกับการดูหนังในกอในตลอดการเดินทางนะครับในการเดินทางที่เออ <laughs> เอาใหม่เออก็คือทำให้เราเพลิดเพลินกับการดูหนังมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็คือภาพจะใหญ่คมชัดมากยิ่งขึ้น
มีคำถามครับพอดีเคยโดนลูกค้าถามว่าอ้าวแล้วพี่นั่งแถวสองมันจะไม่ใหญ่ไปเหรอ
ครับผม นี่ มันปรับได้ครับผมนี่นี่ปรับขึ้นหน้าขึ้นหลังได้
อ๋อ
ไม่พอครับผมปรับเอนด้วยปุ๊บนี่แค่นี้ครับ
อ๋อ โอ้โหนี่
เรานั่งแค่นี้พอดีเลยครับผมเนี่ยพอดีสายตาเป๊ะๆเลย
อ่าก็คือภาพไม่ใหญ่ไป
ภาพไม่ใหญ่ไปแน่นอน
และเป็นภาพที่พอดีด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
สุดยอดนี่ผมรีวิวแม้กระทั่งการพับเบาะเนี่ย
<laughs> อ่าไหนแนะนำการพับเบาะนิดนึงอ่ะ
นี่ครับจับด้านข้างครับจับตรงนี้เลยฟับ
ดันไปด้านหน้า
ดันใช่ครับดันไปด้านหน้าแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้เลย
อืมอันนี้คืออ่า
โอ้มาดูผ้ายางเขารูปกระดุมแบบเต็มคัน
โอ้
นี่ หลบเข้าซอกเข้าหลืบหมดเลยครับนี่ อืม นี่ JMC จัดให้นะนี่
<laughs> เจอสีขี้โม้ไม่เป่งเลยครับ
<laughs> นี่ก็พับขึ้นมาแบบนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านหน้าเลย
อ่ามาด้านหน้า
ด้านหน้าก็จะปูด้วยผ้ายางเข้าลูกกระดุมนะครับสังเกตนี่ด้านข้างเราก็ขึ้นมาเลย
อืมปูยันด้านข้าง
นี่ขึ้น ปูปูด้านหน้าขึ้นด้านข้างลามเลื้อยเข้ามาข้างใน เลื้อยเข้าไปอย่างนี้เลยครับ
โอ้โหนี่คือเรียกว่าเต็มคันของจริงเนี่ยครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้คือเต็มคันของจริงที่แท้ทรู
อ่าที่แท้ทรูแท้ทรูแปลว่า
แท้ที่แท้จริงครับ
อ๋อโอเคครับ
ขอกุญแจหน่อยครับผม
นี่ครับกุญแจ
โอเค ต่อมานะครับผมในส่วนอันดับแรกที่ผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังคือนี่ครับสิ่งที่ห้อยเป็นไก่อยู่นี่ครับ
ไก่
<laughs> อันนี้คือไก่บินครับไม่ใช่นี่คือกล้องหน้านะครับกล้องหน้าแบบใหม่นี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 ่
อ่าเป็นกล้องหน้าแบบใหม่
อ่า ก็คืออ่ากล้องหน้าแบบนี้ก็จะแสดงภาพที่หน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ภาพที่หน้าจอได้เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ไอของใหม่นี่มานานยังครับ
เพิ่งมาได้ประมาณเดือนนึงครับ เสียงเบาๆเลย เพิ่งมาได้ประมาณเดือนนึงครับ
ก็ต้องก็ต้องบอกลูกค้าครับที่ออกรถปีที่แล้วจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
อืมผมขอโทษนะ
เพราะว่า เพราะว่ารุ่นนี้เพิ่งจะมาจริงๆครับ
นี่นี่ครับผม
ฟับอ่าก็จะแสดงสามารถดูภาพแบบนี้ได้เลย
นี่ ใช่นี่ครับสวยๆผมชัดแบบนี้นะครับผม
อ่าโอเคครับ นี่เจ้าหน้าจอเก้านิ้วของเรานี่ได้ข่าวว่าสเปคเราสูงกว่าที่อื่นเขาจริงหรือเปล่าครับ
คนจริงผมไม่อยากจะโม้เลย ผมบอกเลยนะครับว่า มิตซู JMC จัดแรมสอง รอมสามสิบสองให้ทุกคัน
นี่ แล้วถ้าถ้าไม่ใช่แรมสองสามถ้าไม่ใช่แรมสองรอมสามสองปกติเขาจัดเท่าไหร่
ที่ แรมสอง รอมสิบหกครับ
โอ้เราไวกว่าสองเท่า
เราแรงกว่าแน่นอนแล้วก็ภาพ smooth กว่าแน่นอนครับผมอ่า
ไหนๆก็ขิงแล้วครับ
นี่ผมจริงๆอันนี้นี้ผมไม่อยากจะผมไม่อยากจะพูดเลย
อ่ะ ไม่อยากจะพูดพูดไหม
นั่นน่ะสิโอเคก็หน้าจอนี้อ่า
อ่ะ
สามารถดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตดู YouTube และที่สำคัญมี จี พี เอส ด้วยนะครับ
พัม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 
ก็เราสามารถเปิด จี พี เอส จากหน้าจอได้เลย
โอเค
เต็มเต็มตาแบบนี้ไม่หลงขับหลง
อ่ะ ไม่หลง
ไม่หลงทาง
โอเคโอเค
<laughs> ตัดมุกเลยตัดมุกก่อนเลยอ่าอันนี้ครับก็จะแบบทัชสกรีนนะครับสไลด์ง่ายๆแบบนี้เลย ฟึบปั๊บฟึบปั๊บนี่ความไวของเขา
อืมพอแล้วไปที่อื่นต่อ
แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน
อ่า
Play Store นี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้
ก็คือแท็บเล็ตดีๆนี่เอง
ใช่ครับก็คือเรายกแท็บเล็ตมาไว้ตรงนี้แล้วเราก็หากรอบใส่ให้เขา
โอเค ก็ดีนะอ่าและข้างล่างที่เป็นไฟโผล่นั่นคืออะไรครับ
<laughs> ครับผม อันนี้คือ อ่า ยู เอส บี Quick Charge นะครับหรือ Fast Charge นั่นเองก็จะทำให้ผู้ผู้ขับขี่เนี่ยหรือว่าผู้โดยสารในรถนะครับสามารถที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
อืมหล่อ
เฉียบ
ตรงไหนอีก
ตรงไหนน่าจะน่าจะหมดเนอะประมาณนี้
หมดแล้วเหรอโห ก็อย่างว่า JMC แถมเป็นของชิ้นใหญ่ๆนะก็แบบมันไม่ได้ยิบย่อยแบบแบบกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้บ่นอะไรเนี่ย <laughs> ควรบ่นไหม
ไม่มันมันมันคือแบบว่าเฮ้ยเรา เราแถมให้แบบของที่มันมีคุณภาพจริงๆเน้นคุณภาพชิ้นใหญ่ๆ
อ่า ก็คือเน้นไปที่การใช้งานเลยนะ
ใช่เน้นไปที่การใช้งานเป็นหลักเลยนะครับผมก็
โอเค
เป็นไงบ้างครับกับ รถ Xpander สีขาวมุกคันนี้
อ่า
สวยถูกใจทั้งภายนอกและภายในใช่ไหมครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถยนต์ Mitsubishi Xpander หรือรถยนต์ Mitsu ทุกรุ่นนะครับสอบถามเข้ามาหาผมได้เลยนะครับทางเราจะมีทีมงานให้ข้อมูลนะครับจะติดต่อทางเพจหรือโทรตรงมาเลยมาได้เลยนะครับผมอ่าโอเคสำหรับวันนี้ผมโก๊ะตี๋มิตซู JMC และทีมงานมิตซู JMC ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันครับแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้า
อ่าฮะแล้วเราจะไปไหนกันต่อ
นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรถ คันอื่นต่อ ที่แต่งแล้วเพราะตอนนี้ผมจัดชุดใหญ่ไว้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปชมต่ออีกทีหนึ่ง
เออ โอเคครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ